จับตา แม่แตงโม สั่งทนายเดชา ฟ้องหมิ่นประมาทหลายราย แจ้งความเพิ่มแก๊งสปีดโบ๊ท เมื่อวันที่ 6 เมษายน เพจเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ของทนายเดชา ทนายความชื่อดัง เปิดเผยว่า นางพนิดา แม่ของแตงโม ได้ให้ดำเนินคดีกับคนหมิ่นประมาทจำนวนหลายราย และยังระบุด้วยว่า วันนี้เวลา 14 นาฬิกาจะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน ที่กองบังคับการการสืบสวนภาค 1 เพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมกับคนบนเรือ #แตงโมต้องไม่ตายฟรี